สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมมาสำหรับมื้อนี้นะครับเพื่อนๆเนาะกะ หานะครับผมเฮาสิมาพ้อกันอีกคลิปนึงนะครับเพื่อนๆในช่วงบ่ายๆยามมื้อแลงนะครับเพื่อนๆเนาะเอานะครับผมแดดร่มลมตกนะครับผมเพื่อนเนาะเอาก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนาบุญChannel นะครับเพื่อนๆทางเฟซบุ๊กนะครับแล้วก็ทาง YouTube นะครับทั้งสองทางนะครับเพื่อนเนาะสะดวกทางใดก็ไปทางนั้นนะครับเพื่อนๆเลขเด่นเลขดีเลขเด็ดเลขดังนะครับผมเฮากาสีลงให้เพื่อนๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮาเสียพอกันกับเพื่อนๆในช่วงบ่ายๆนี่นะครับเนาะเฮาเสียเบิ่งเลข เด่นบนนะครับเนาะเพราะว่าเลขเด่นบนนะครับเพื่อนๆเฮาลืมลงให้เพื่อนๆหรือไม่เนาะ <laughs> อาจจะลืมนะครับเนาะเลขเด่นบนตัวนี้มันเป็นเลข12สูตรนะครับเพื่อนๆเลข12สูตรก็คือนะครับเพื่อนๆเนาะก็คือในตัวนี้นะครับที่เฮาลงให้เพื่อนๆในงวดที่ผ่านมาก็คือตัวนี้นะครับเลข12สูตรนะครับเพื่อนๆนี่นะครับเนาะเลข12สูตรในสูตรนี้นะครับเฮาจับไปนะครับเพื่อนๆเนาะในงวดที่ผ่านมานั่นก็คือนี่นะครับผมเลขมันจะเด่นไปที่เลข1มาถึง8สูตรนะครับแล้วก็เลข9เป็นตัวรองมา6สูตรนะครับแล้วเลข2ตัวนี้เป็นตัวเด่นในเลขเด่นบนนะครับ12สูตรนี้นะครับเนาะจับเทียบชนแล้วเด่นไปที่เลข1กับเลข9นะครับแล้วเลข9ตัวนี้มันไปชนเลขเด่นของเรานะครับเนาะมันไปชนเลขเด่นของเฮาแล้ววันที่นี่มันก็ไปชนหลักหน่วยเฮาเลยว่างเลข9ให้ไปอยู่หลักหน่วยก็เป็น939นะครับในเป็น39นะครับเลขออกตัวกลับนะครับเนาะออกเป็น93เลขเด่นของเรามานะครับเนาะเดี๋ยวเราจะมาจับอีกนะครับเนาะในงวดนี้นะครับว่าเฮาสิได้เป็นตัวใดนะครับเพื่อนๆเลขชุดนี้นะครับเฮายังบ่ทันลงให้เพื่อนๆเนาะ12สูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาเข้าไปที่เลข9ตัวนี้ไปที่หลัก10ออก093นะครับเนาะนี่เลขตัวนี้เดินดีนะครับ แล้วเลข9ตัวนี้ก็ไปชนเลขเด่นเฮาอีกสูตรหนึ่งนะครับเนาะเพราะว่าเลขตัวนั้นก็เป็นเลขสูตรใหม่ที่เฮาได้นำเสนอเพื่อนๆนะครับเนาะมา2งวดแล้วนะครับเนาะนี่นะครับเนาะแล้ววันที่นี้นะครับในงวดนี้มันจะได้เป็นตัวใดนะครับเพื่อนๆเฮาสิมาตามเบิ่งสูตรนี่ว่าจะเด่นเป็นตัวใดถ้าเด่นเป็นตัวใดนะครับเราจะจับเป็นตัวนั้นเลยเพราะว่าสูตรนี้เด่นมาหลายงวดแล้วนะครับเพื่อนเด่นมาหลายงวดแล้วแล้วก็เข่านะครับแต่ว่าหลัก10หลักหน่วยนั้นเฮาอาจจะไปจับอีกเทียนึงเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเลขเด่นส่วนมากจะเข้าหลัก10หลักหน่วยนะครับเด่น10หน่วยบนนะครับเพื่อนเนาะเอานะครับผมก่อนอื่นนะครับเฮาเสียเบิ่งไล่ซื้อเพื่อนๆนะครับเนาะ10คอมเมนต์แรกนะครับในคลิปของมื้อเช้านี่ก็คือตัวนี้นะครับเนาะ10รายชื่อคอมเมนต์แรกนะครับเนาะนี่นะครับเฮาเอาตามลำดับเลยนะครับเนาะตามลำดับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เลย10รายชื่อนี้เพื่อนๆตรวจสอบรายชื่อได้ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะนี่มื้อเช้านี่นะครับวันนี้วันที่27นะครับคลิปมื้อเช้านี่ก็คือตัวนี้นะครับเนาะ10รายชื่อนี้นะครับก็มีคุณราตรีเอี่ยมสะอาดนะครับคุณรุจิรานะครับแล้วก็คุณเลิฟ แฮนมาร์ทนะครับนายพงศธรโพขาวนะครับแล้วก็คุณเหมียวเหมียวนะครับผมคุณเหมียวเหมียวนะอันนี้นะภาษาอังกฤษอ่านบอกหรอกนะครับเนาะแล้วก็คุณลีดาเกตเพชรนะครับแล้วคุณกลางโฟนแล้วก็คุณณัฐกรคุณเซนชัยคุณดีวีแล้วก็คุณชุติการนะครับเนาะคุณชุติการนี่เป็นรายชื่อใหม่นะครับเป็นรายชื่อใหม่เฮาเพิ่งสิเห็นเนาะนะครับเพื่อนๆนะครับผมเอานี่ก็ตรวจสอบรายชื่อเพื่อนๆได้ตามนี้นะครับเพื่อนๆเอาบานที่นี่เฮาสิมาเบิ่งเลขกันเลยนะครับเนาะเลขของเรานั้นเฮาสิไปตั้งแต่สูตรที่1นะครับสูตรที่1นะครับสูตรที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8ที่9ที่10 11 12นะครับผมเฮาสิไป12สูตรนี้เลยจับเทียบชนเด่นตัวใดเด่นเอาตัวนั้นนะครับเพื่อนเนาะในโค้งสุดท้ายของเราในเฮาสิมาฟันธงโค้งท้ายอีกทีนึง นะครับแต่ว่าใน นะครับเนาะ12 สูตรนะครับเนาะเฮากะสิมาเบิ่งกันเลยนะครับลุยกันเลยนะครับไปตั้งแต่ สูตรที่แรกเลยนะครับผมไปที่สูตรที่1เลยเนาะสูตรที่1ของเฮานี่นะครับเพื่อนๆเนาะสูตรที่1นะครับเฮาสิไปเบิ่งสูตรที่1สูตรที่1คือเลขตัวนี้นะครับเนาะนี่คือสูตรที่1นะครับในเลขเด่นบนเลข4โตนะครับเด่นหลัก10หลักหน่วยได้มักสิเข้าหลัก10หลักหน่วยหลักร้อยก็มีอยู่บางไปปรับปลายนะครับเนาะเพราะว่าเขาจับมันหลายงวดแล้วแล้วมันก็เดินเข้าดีนะครับเนาะเดินเข้าดีแต่ว่าหลัก10นี่นะครับหลัก10กับหลักหน่วยนี่จะไม่จับติดตลอดนะครับติดตลอดนี่คือสูตรที่1นะครับเดินยาวต่อเนื่องมาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วก็งวดล่าสุดนี่ได้ไปที่ตัวนี้นะครับ6194นะครับเนาะ6194นะครับเพื่อนๆแล้ววันที่สำหรับวันนี้นะครับห้องประมวลผลมาแล้วได้ไปที่ตัวนี้นะครับ7205นะครับเนาะ7205นะครับ7205นะครับเพื่อนๆในตัวนี้นะครับในสูตรที่1 7205เนาะ นะครับเฮาสิว่างสูตรที่1นะครับ7205นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาก็ได้ไปแล้วนะครับในสูตรที่1 7205ต่อไปเฮาจะเบิ่งสูตรที่2นะครับในสูตรที่2คือตัวนี้นะครับเนาะ สูตรที่2คือตัวนี้เดินมาตั้งแต่ปีใหม่มกรานะครับผมเดินยาวต่อเนื่องมาแบบนี้นะครับเนาะเดินยาวต่อเนื่องมาแล้วก็มีหลุด1งวดนะครับออก332นี่หลุดนะครับเนาะแล้วก็เดินต่ออีก1 2 3 4 5 6 7นะครับเดินต่ออีก7งวดนะครับงวดที่ผ่านมานี่นะครับได้ไปที่809 8901 8901เลข0กับเลข9ปันกับเลข9ไปที่หลัก10นะครับเพื่อนเนาะเลข9ไปที่หลัก10หลักเลข0ไปที่หลักร้อยนะครับสำหรับงวดนี้ได้ไปที่ตัวนี้นะครับ7890นะครับสูตรที่2ได้ไปที่7890นะครับเพื่อนเนาะนะครับ7890เดี๋ยวสิว่างนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆได้ไปที่ตัวนี้7890ในสูตร ที่2นะครับต่อไปสูตรที่3นะครับเดินมาตั้งแต่ปีใหม่มกราเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆเนาะนี่นะครับเดินยาวต่อเนื่องแบบนี้เลยนะครับผมเดินยาวต่อเนื่องแบบนี้ในสูตรที่3นะครับแล้วบานที่นี่ในงวดล่าสุดนี้นะครับงวดล่าสุดนี้มันหลุดนะครับเนาะมันหลุดเพราะว่ามันบ่มี093นะครับอยู่นี่เนาะนะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีในชุดนี้นะครับเราต้องจับหมดทุกสูตรนะครับเพราะต้องจับหมดทุกสูตรเพราะฉะนั้นเราก็จะจับหมดทุกสูตรเลยนะครับเนาะในตัวนี้นะครับบานในงวดนี้ได้ไปที่ตัวนี้นะครับ1478นะครับ1478ในสูตรที่3นะครับเนาะนะครับในสูตรที่3นะครับ1478เนาะนะครับสูตรที่3เฮาได้ไปที่ตัวนี้นะครับเนาะต่อไปนะครับผมเฮาสิไปที่สูตรที่4นะครับสูตรที่4ก็เดินมาตั้งแต่ปีใหม่มกราเช่นเดียวกันเลข4ตัวนะครับเพื่อนเนาะเลข4ตัวเข้าหลัก10หลักหน่วยสูตรนี้เข้าดีนะครับเนาะยังไม่หลุดเลยนะครับยังไม่หลุดเลยตั้งแต่ปีใหม่มกรานะครับเพื่อนๆเนาะนี่สูตรนี้นะครับ เดินยาวต่อเนื่องนะครับเนาะนี่นะครับ นี่นะครับเนาะแล้ววันที่นี่ในงวดนี้นะครับเนาะก็ได้ไปที่นี่ครับ8901นะครับ8901แล้ววันที่เลข9กับเลข0นี่เข้าไปที่หลักร้อยหลัก10นะครับเนาะนะครับผมเดินนี้เดินยาวต่อเนื่องแล้วสำหรับงวดนี้ได้ไปที่ตัวนี้นะครับ3456นะครับ3456ในสูตรที่4นะครับเนาะนะครับผมเฮาสิไปที่สูตรที่4 3456เนาะ นะครับเพื่อนๆสูตรที่4ได้ไปที่ตัวนี้3 4 6ต่อไปนะครับสูตรที่5นะครับเนาะต่อไปสูตรที่5สูตรที่5คือสูตรนี้นะครับเดินมามากกว่า15งวดนะครับเนาะนี่นะครับเนาะในสูตรนี้นะครับเดินยาวต่อเนื่องแบบนี้นะครับแต่ว่าไม่สะดุดจังหวัดหนึ่งก็คืองวด332นี่ก็หลุดนะครับเนาะแล้วก็เดินยาวต่อเนื่องนะครับเดินต่อมาอีกใน1 2 3 4 5 6 7เดินต่อไม่7งวดนะครับในงวดล่าสุดได้ไปที่3210นะครับเนาะเพราะว่าเลขตัวนี้มันถอยแต้มนะครับ 3210นะครับเนาะถอยแต้มนะครับลดแต้มไป4ตัวนะครับเนาะแล้วก็ได้ไปที่ตัวนี้เลข3ไปที่หลักหน่วยนะครับเราออก093นะครับเนาะแล้วก็สำหรับงวดนี้ได้ไปที่ตัวนี้6543นะครับ6543นะครับเพื่อนๆ6543ในสูตรที่5เนาะ นะครับผมในสูตรที่5นี่นะครับ6543นะครับ6543ในสูตรที่5ต่อไปนะครับสูตรที่6นะครับเนาะสูตรที่6สูตรนี่อาจจะโหดจักหน่อยนะครับเพื่อนเพราะว่าเลข3ตัวนะครับได้เลข3ตัวแล้วบานที่เดินแบบนี้นะครับเนาะมาตั้งแต่ปีกายนี่ครับกรกฎาคมปีกายปี64นะครับกรกฎาคมปี64นะเดินแบบนี้เลยนะครับเราเดินข้ามปีเลยนะครับก็เดินมาแบบนี้นะครับเนาะเดินมาเดินมาแล้วก็มาถึงมกรานี่นะครับเนาะมาถึงมกรานี่ก็เข้าไปที่ตัวนี้เลยนะครับเนาะเดินต่อเนื่องเลยนะครับเนาะตั้งแต่ปีใหม่ เดินต่อเนื่องมาแบบนี้เลยนะครับผมเข้าหลัก10หลักหน่วยเนาะนะครับเพื่อนๆหลัก10หลักหน่วยไม่มีพลาดนะครับแล้วก็มาหลุดนะครับหลุดในงวด332อีกนะครับในสูตรนี้เนาะนะครับเลข3ตัวนี้นะครับไม่มี32นะครับเนาะแล้วก็เดินเข้ามาอีกเลข0เข้าหลัก10ออก0703แล้วก็669นี่ก็หลุดนะครับผมมีแต่เลข5ไม่มีเลข6เนาะแล้วก็เดินต่อเนื่องมาอีกนะครับ1 2 3 4 5งวดล่าสุดนี่ครับ791นี่ครับเลข9ไปที่หลัก10นะครับเลข8ตัวนี้ในงวดที่ผ่านมาผลเข้าไปที่หลักร้อยเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนเนาะได้ไปที่579นะครับ579นะครับในสูตรนี่นะครับผมในสูตรที่6นี้นะครับเนาะ579นะครับเพื่อนเนาะ นะครับเพื่อนๆ579เนาะนะครับเพื่อนๆไปที่579แล้วบันต่อไปสูตรที่7นะครับเนาะสูตรที่7ก็คือสูตรนี้นะครับเนาะสูตรที่7คือสูตรนี้สูตรนี้เดินมา10งวดแล้วนะครับเนาะนี่นะครับเป็นเลข4ตัวเช่นเดียวกันนะครับเด่นหลัก10หลักหน่วยบนเหมือนกันนะครับเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 11งวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่12นะครับเนาะได้ไปที่5 8 9 1นะครับเนาะก็เลข9ไปที่หลัก10นะครับเนาะออก093นะครับเพื่อนเนาะสำหรับงวดนี้นะครับเพื่อนประมวลผลมาแล้วได้ไปที่6902นะครับ6902นะครับเพื่อนในเลขสูตรนี้นะครับสูตรที่7เนาะเดี๋ยวเฮาสีว่างเลยนะครับเนาะ นะครับผมสูตรที่7เฮาได้ไปที่6902นะครับผมต่อไปนะครับสูตรที่8นะครับเนาะเพื่อนเนาะต่อไปสูตรที่8สูตรที่8ของเฮานี่ก็เดินดีขึ้นกันนะครับเดินมาตั้งแต่ปีใหม่มกราเช่นเดียวกันนี่คือสูตรที่8สูตรนี้เดินดีนะครับเลข3ตัวนะครับเนาะเลข3ตัวนี้คือสูตรที่8นะครับเดินยาวต่อเนื่องเลยนะครับเนาะเดินแบบนี้เข้าหลัก10หลักหน่วยนะครับ เข้าหลัก10หลักหน่วยบนแบบนี้นะครับเนาะเดินมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับผมแล้วก็มาหลุดงวด106เนาะ106นี่หลุดนะครับเนาะไม่มี1ไม่มี0ไม่มี6แล้วก็เดินต่ออีกนะครับเนาะเดินต่ออีก1 2 3นะครับเพื่อนๆ3งวดนะครับแล้วงวดล่าสุดนี่นะครับมา2ตัวเลย9กับ3นะครับไป93เลยหลัก10หลักหน่วยเลยนะครับมันได้934เนาะนะครับแล้วก็เลข9กับเลข3นี่มาหลัก10หลักหน่วยเลยนะครับในงวดที่ผ่านมาสำหรับงวดนี้นะครับประมวลผลลงแล้วได้ตัวเก่านะครับได้เลขตัวเก่านะครับ934นะครับเพื่อนๆในงวดนี้ได้934ตัวเก่านะครับสำหรับสูตรที่8เนาะนะครับเดี๋ยวเราสิวางเลยนะครับเนาะนะครับได้934เนาะ934นะครับเพื่อนๆ นะครับเฮาก็ได้ไปที่สูตรที่8แล้วนะครับต่อไปนะครับสูตรที่9เนาะสูตรที่9ก็คือสูตรนี้นะครับเนาะสูตรที่9นี่ก็เดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับเนาะนี่นะครับแต่ว่านะครับเพื่อนๆเนาะแต่ว่ามันหลุดในงวดล่าสุดนะครับเดินมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับเดินมาแต่ปีใหม่มกราเดินแบบนี้เลยนะครับเนาะ เขาก็เอาสูตรนี้ละเทียบชนในงวดที่ผ่านมานะครับได้เลขเก้าเนาะนะครับแล้ววันที่นี่ตัวนี้ก็หลุดไปนะครับเนาะสูตรนี้หลุดไปนะครับแต่เขาก็สิจับเอาเก่าเพราะว่านะครับมันเป็นสูตรเป็นชุดของเขานะครับเนาะ12สูตรนี้งวดนี้ได้ไปที่4 5 6นะครับ4 5 6นะครับงวดนี้เนาะงวดที่ผ่านมานั้นหลุดนะครับเนาะงวดนี้ได้4 5 6นะครับ4 5 6เนาะนะครับผมสูตรที่9นะครับได้4 5 6เนาะสูตรที่9นะครับเพื่อนๆสูตรที่9ได้ไป4 5 6ต่อไปนะครับสูตรที่10นะครับสูตรที่10สูตรนี้นะครับเนาะเป็นเลข4ตัวนะครับเดินดีนะครับเดินดีเดินยาวต่อเนื่องตั้งแต่ปีใหม่มกราเช่นเดียวกันนะครับเดินแบบนี้เลยนะครับหลุดงวดหนึ่ง หลุดงวด919นะครับเนาะแล้วก็เดินต่ออีกนะยาวเลยนะครับเนาะเดินยาวเลยนะครับหลังจากหลุดแล้วเดินยาวมาเลยนะครับ เดินมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 16งวดนะครับหลังจากหลุดแล้วเดิน16งวดแล้วก็งวดนี้งวดที่17นะครับเนาะ งวด17นะครับเลขงวดนี้ได้ไปที่3612นะครับเลข3ที่หลักหน่วยเนาะนะครับแล้ววันที่นี้งวดนี้นะครับได้ไปที่4723นะครับ4723นะครับเพื่อน4723เดี๋ยวเราสิว่างนะครับเนาะ นะครับในสูตรที่10นี่ได้ไปที่4723นะครับ เพื่อน4723ต่อไปนะครับสูตรที่11นะครับสูตรที่11สูตรนี้ก็เดินดีนะครับเดินดีเป็นเลขชน3สูตรนะครับเลขชน3สูตรนะครับในตัวนี้นะครับนี่นะครับเนาะมันที่ส้น3สูตรตัวใดส้นกันก็เสียวตัวนั้นนะครับเนาะนี่นะครับ เดินมาแบบนี้เลยนะครับเพื่อนเนาะเดินมาแบบนี้ นะครับเดินมาแบบนี้ นะครับเพื่อนๆเนาะ นี่นะครับ ส้นตัวไหนมาตัวนั้นนะครับส้นตัวไหนมาตัวนั้นชนตัวไหนมาตัวนั้นนะครับเนาะ นี่นะครับเนาะแล้วก็นี่ครับหลุดงวดเดียวนะครับหลุดงวดนี้แล้วก็เดินต่อนะครับเนาะ นี่นะครับชนตัวไหนมาตัวนั้นชน9 9มาหลักหน่วยนะครับเนาะตัวนี้ก็หลักศูนย์เลขศูนย์มาหลัก10นะครับเนาะแล้วก็งวดต่อมานี่เลข1ไปหลักร้อยแล้วก็งวดต่อมานี่เลข8ไปหลัก10งวดต่อมานี่ก็เลข5ไปหลักหน่วยนะครับเนาะแล้วก็งวดล่าสุดนี่นะครับ2 3 4เลข3ไปหลักหน่วยออก093นะครับเพื่อนเนาะ แล้วก็สำหรับงวดนี้นะครับเนาะงวดนี้ชน3สูตรนะครับได้เลข3ตัวได้4 5 6นะครับ ได้4 5 6นะสูตรที่11นะครับ4 5 6นะครับเพื่อนๆนะครับผมสูตรที่11ได้4 5 6เนาะ นะครับสูตรที่11ได้4 6ต่อไปสูตรที่12นะครับสูตรสุดท้ายเนาะสูตรนี้นะครับเพื่อนๆเป็นสูตรพิเศษนะครับแต่เฮาเอาเถียวใส่ให้เขานะครับเนาะเพราะว่าเฮาใส่ในงวดที่ผ่านมาเฮาก็ใส่ให้กันนะครับในสูตรนี้เป็นสูตรเด็ดเฉพาะเขาเพราะว่าเขาเลขเขาชน2สูตรนะครับชน2สูตรเป็นตัวเด่นเลยเดินมาหลายงวดแล้วนะครับเนาะชนตัวไหนมาตัวนั้นชน1 1มาหลัก10ชน4 4มา นะครับชนไม่ชนเนี่ยมาด้วยกันนะครับเนาะไม่ชนมาด้วยกันนะครับสองสูตรนี่จับคู่กันเลยนะครับเนาะถ้าไม่ชนนะครับถ้าชน4 4มาหลักหน่วยอันนี้ชน3 3มาหลักหน่วยอันนี้ชน3 3มาหลัก10หลักร้อยแล้วอันนี้บ่ชนก็จับคู่กันเลยนะครับเนาะแล้วออก03นะครับ03เนาะแล้วก็งวดนี้ชน6 6มาหลัก10นะครับออก6 6 9เนาะแล้วก็งวดนี้นะครับไม่ชนนะครับมานํกันนะครับ06นะครับแล้วก็งวดนี้ก็บ่ชนก็มา06นะครับเนาะนะครับแล้วก็งวดนี้ชน9นะครับชน9เลข9ไปที่หลักหน่วยออก7ไป9แล้วก็งวดนี้ชน5เลข5ไปหลักหน่วยออก8 0 5งวดล่าสุดนี่นะครับที่เขาฟันธงให้เก้าก็คือตัวนี้นะครับเนาะเลข9ตัวนี้ไปที่ หลัก10ออก093นะครับสำหรับงวดนี้นะครับเข้าเทียบชนออกมาแล้วนะครับประมวลผลเทียบชนแล้วได้ไปที่เลข3ชน3ตัวเดียวนะครับในสูตรที่12นี่นะครับชน3ตัวเดียวเขาจะวางเลข3เลยเนาะนะครับผมสูตรที่12นี่เราจะวางเลข3เลยนะครับผมเป็นสูตรพิเศษนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเท่ากันได้เลขออกมาครบแล้วนะครับ12สูตรนะครับเพื่อนๆเนาะ12สูตรทั้งหมดเลยนะครับเนาะแล้วบานที่นี่นะครับเพื่อนๆเราก็จะมานะครับนับตัวเลขนะครับเราจะมานับตัวเลขนะครับเราจะนับไปตั้งแต่เลข1ถึงเลข0นะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราสิมานับตัวเลขนะครับเนาะว่าจะได้เป็นตัวใดนะครับเนาะ ตัวใดสิได้หลายข้อมูลนะครับเนาะตัวใดจะชนเด่นมากนะครับเข้ากระสิไปตั้งแต่เลข1เลยนะครับเนาะเลข1เราจะนับเลข1เลยนะครับเนาะเลข1นะครับสูตรที่1ไม่มีเนาะ สูตรที่2มีเลข1นะครับเลข1สูตรที่3เลข1นะครับแล้วก็เลข1ไม่มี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 เลยนะครับเนาะมีเลข1ตัวเดียว เลข1ได้ตัวเดียวนะครับเนาะ นะครับผมแล้วก็ต่อไปเลข2นะครับเนาะเลข2ต่อไปเลข2นะครับเลข2สูตรที่1มีเลข2นะครับสูตรที่1มีเลข2เนาะเลข2นะครับ2 1 1นะครับไม่มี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 มี2นะครับไม่มีไม่มีมี3นะครับมี3นะครับ เลข2มี3เลข3นะครับเนาะเลข3ไม่มีไม่มีไม่มีมี1มี2นะครับไม่มีนะครับไม่มี มี1มี2ไม่มีไม่มีมี3นะครับเนาะมี3มี3แล้วก็มี4แล้วก็มี5นะครับมี5เนาะเลข3มี5นะครับ ต่อไปนะครับเลข4นะครับเนาะต่อไปเลข4เลข4นะครับไม่มีไม่มีมี1นะครับ มี2นะครับมี3นะครับมี3นะครับ มี3แล้วก็ ไม่มี ไม่มี มี4มี5นะครับมี6มี7นะครับเลข4มี7นะครับเพื่อนๆเลข4มี7นะครับต่อไปเลข5นะครับเนาะต่อไปเลข5เลข5มี1นะครับผมไม่มีไม่มีมี2นะครับ มี3มี4ครับไม่มีไม่มี มี5นะครับ แล้วก็ไม่มีมี6นะครับเลข5มี6 นะครับแล้วต่อไปเลข6นะครับเลข6ไม่มีไม่มีไม่มีมี1มี2นะครับไม่มีมี3ไม่มีมี4ไม่มีมี5เลข6มี5ต่อไปเลข7นะครับเนาะต่อไปเลข7เลข7มี นะครับเลข7มี1มี2มี3นะครับไม่มีไม่มีมี4ไม่มีไม่มีไม่มีมี5ไม่มีไม่มีมี5นะครับเนาะเลข7มี5เลข8นะครับเนาะเลข8มี1นะครับมี2นะครับไม่มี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 นะครับมี2นะครับ เลข8มี2ต่อไปเลข9นะครับเนาะเลข9เลข9มี1ไม่มีไม่มีไม่มีมี2นะครับ มี3นะครับเนาะ มี4นะครับไม่มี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 มี4นะครับเนาะ เลข9มี4ต่อไปนะครับผมเลข0นะครับเลข0มี1นะครับเนาะมี1นะครับมี2ครับไม่มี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 มี3แล้วก็ไม่มีนะครับเนาะแล้วก็มี3นะครับ เลข0มี3เพราะฉะนั้นนะครับเลขอยู่นี่นะครับตัวที่เป็น เยอะกว่าเขาเพื่อนนะครับตัวใดที่เฮาพอท่านขีดมีบอนะครับเนาะขีดหมดแล้ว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 นะครับเพราะฉะนั้นเฮานับหมดสุดตัวแล้วนะครับเนาะ12สูตรเลขนะครับจะเด่นไปที่เลข4นะครับเนาะจะเด่นไปที่เลข4แล้วก็จะเด่นไปที่เลข5ตัวรองนะครับ เพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเลขจะเด่นไปที่เลข4กับเลข5นะครับเพื่อนๆในสูตรนี้นะครับเนาะเด่นไปที่เลข4กับเลข5เลข4กับเลข5เด่น4รอง5นะครับ2ตัวนะครับเนาะ2ตัว นะครับเพื่อนๆเด่น4กับ5นะครับเพื่อนๆในเลขเด่นตัวนี้นะครับในเลขเด่นตัวนี้มันจะเด่นไปที่4กับ5ถ้า4กับ5นะครับเพื่อนๆถ้า4กับ5นี้ถ้าเด่นไปที่4กับ5แล้วบานที่นี่เลขของเฮานะครับผมในหลัก10กับหลักหน่วยนั้นนะครับเพื่อนๆในหลัก10กับหลักหน่วยในเลขบนของเฮานั้นนะครับเพื่อนๆเฮาจับให้เพื่อนๆไปนะครับเนาะ ก็คือตัวนี้นะครับนี่คือหลัก10กับหลักหน่วยนะครับในหลัก10กับหลักหน่วยนี้เฮาจับมาตัวนี้นะครับเจ้าจับมาตัวนี้ในหลัก10นี้มันจะไม่มี4ไม่มี5แต่ว่าในหลักหน่วยนี่นะครับมันจะมีเลข4อยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีเลข4อยู่ตรงนี้แต่อย่างไรก็ดีนะครับเพื่อนๆแต่อย่างไรก็ดีเลขตัวนี้นะครับเนาะ เลขตัวนี้ในเลขสูตรนี้นะครับเนาะเราจับเด่นมานะครับเนาะเด่นตัวนี้คือเลขเด่นชุดพิเศษนี่คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับถ้าชนแล้วมานะครับชนแล้วมาคือเลข3ตัวนี้นะครับเนาะคือเลข3ตัวนี้เลข3ตัวนี้ยังไม่หลุดเลยนะครับเนาะเดินดีนะครับถ้าชนแล้วมาเลยนะครับตัวนี้การันตีได้เลยเพราะว่ามันสร้างผลงานมาหลายงวดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเลขเด่นตัวนี้เท่าเสียสำคัญไปที่เลขเด่นตัวนี้ถ้าเลขเด่นตัวนี้นะครับเพื่อนๆมันถ้าเอาเลข3มาใส่ตัวนี้นะครับเนาะ เลข3มาใส่หลัก10หลักหน่วยนี่2ตัวนี้มันจะมีเลข3อยู่ตรงนี้นะครับเนาะมันจะมีเลข3อยู่ตรงนี้แล้วหลัก10มันจะไม่มีเลข3นะครับเพื่อนๆเลขหลัก10มันบ่มีเลข3แล้วบานที่นี่เลข3มันมาชนหลักหน่วยเพราะฉะนั้นเราจะให้เด่นไปที่เลข3ในหลักหน่วยนะครับผมในกอกแรกแล้วบานที่นี่สำหรับเลขสูตรนี้นะครับเนาะเลขสูตรนี้ นะครับเลขเด่น12สูตรนี้นะครับ4กับ5แล้วมันจะไปชนที่ไหนนะครับเพื่อนๆเราสิมาเบิ่งหลัก10บนนะครับหลัก10บนที่เดินดีเดินยาวต่อเนื่องตั้งแต่ปีใหม่มกราเพิ่งจะผิดเพียงงวดเดียวก็คือหลัก10ตัวนี้เป็นสูตรที่น่าสนใจมากที่สุดก็คือหลัก10ในสูตร2ส้น ในเลขส้น2สูตรมานี่นะครับเพื่อนๆเนาะก็คือในหลัก10บนนะครับเพื่อนๆ ในหลัก10บนของเฮานี่นะครับผมเดี๋ยวเฮาหาก่อนนะครับเนาะในหลัก10บนของเรานี้มันเดินมาตั้งแต่ปีใหม่มกรามันหลุดเพียงงวดเดียวเฮาก็ยังมั่นใจนะครับเรายังมั่นใจในตัวเลขในตัวนี้อยู่นะครับเนาะว่าในงวดนี้มันจะต้องเดินมาอีกอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆเนาะ นะครับเพื่อนๆก็คือสูตรนี้นะครับเนาะก็คือสูตรนี้นะครับเพื่อนสูตรนี้มันเดินมาตั้งแต่ปีใหม่มกราส้นตัวไหนมาตัวนั้นนะครับหลัก10นะครับชน0นะครับชน0เลข0มานะครับชน9เลข9มานะครับเพื่อนๆชน0เลข0มานะครับงวดนี้ชน6เลข6มาชน1เลข1มาชน1เลข1มาชน4เลข4มานะครับเนาะแล้วก็อันนี้ก็เกินนะครับชน1เลข1มานะครับอันนี้ชน9นะครับชน9เลข9มาอันนี้นะครับชน0นะครับชน0เลข0มาอันนี้ชน1นะครับเนาะชน1นี่ชน1เลข1มาอันนี้ชน0นะครับชน0เลข0มาอันนี้ก็ชน9นะครับชน9ชน9เลข9มานะครับอันนี้ชน8นะครับชน8เลข8มานะครับอันนี้ชน4นะครับชน3นะครับชน3ชน3กับ4เลข3มานะครับเนาะนะครับเพื่อนๆแล้วก็งวดต่อมานี่นะครับชน0เลข0มานะครับอันนี้ชน6นะครับเนาะชน6เลข6มาอันนี้ชน0นะครับชน0นี่ชน0เลข0มาอันนี้ก็ชน0นะครับชน0เลข0มาอันนี้ชน8นะครับชน8เลข8มาอันนี้ก็ชน0นะครับชน0นี่นะครับเลข0มางวดล่าสุดนี่นะครับมันไม่ชนนะครับมันหลุดเพียงงวดเดียวนี่นะครับมันหลุดเพียงงวดเดียวเพราะว่าเลขเก้ามีอยู่สูตรเดียวสูตรที่ไม่มีเลขเก้าในหลัก10ตัวนี้การันตีได้เพราะว่ามันเดินมาตั้งแต่ปีใหม่บ่ทันหลุดเพียงงวดเดียวแล้วงวดนี้มันชนไปที่6ตัว4 5 6 7 8 9ถ้า4 5 6 7 8 9นะครับผมเดี๋ยวเขาจะว่างเลขตัวที่ชนมานะครับเนาะ4 5 6 7 8 9นะครับ4 5 6 7 8 9ตัวนี้นะครับชนมา6ตัวนะครับเนาะนะครับเพื่อนๆถ้ามันชนมานะครับ4 5 6นะครับ4นะครับผม5 6 7 8 9นี่คือตัวชนมาหลัก10ตัวนี้นะครับ เดินดีนะครับเดินดีเดินยาวต่อเนื่องแต่เขาจับนะครับถ้าจับนะอยู่ในนี้นะครับอยู่ในนี้แหละเลขนะครับเนาะแล้วบานที่เลขตัวนี้ชนมา2ตัวนี้นะครับชนมา2ตัวนี้เพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเลขที่ชนมานี้นะครับเฮ้าสีให้เลขตัวที่ชนมาคือเลข4กับเลข5 นะครับเลข4กับเลข5นะครับเพื่อนๆเนาะเลข4กับเลข5เพราะฉะนั้นเลข4กับเลข5 2ตัวนี้นะครับมาชนหลัก10แล้วนะครับเนาะชนหลัก10เพราะว่าสูตรนี้นะครับจับทีไรนี่ไม่ตัวเด่นก็ตัวรอง2ตัวนี่แหละที่มันที่เข่านะครับเนาะเลี้ยวเลขตัวนี้นะครับถ้าเป็นจับคู่คี่ในหลัก10จับคู่คี่ในหลัก10บนของเฮานั่นนะครับเพื่อนๆมันก็จะไปที่เลขคี่นะเลขคี่มันก็จะไปที่เลข5นะครับมันจะไปที่เลข5ถ้าเป็นเลขคี่นะครับมันก็จะไปที่เลข5ถ้าเป็นเลขคี่นะครับเพื่อนๆจะไปที่เลข5ในหลัก10นะครับเพื่อนๆในหลัก10นี่คือเลขที่เป็นสูตรที่เดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับเพื่อนๆในสูตรหลัก10ที่เขาจับมานั่นนะครับผมเราก็เอาตัวนี้ไปจับนะครับเขาจับมาให้ก่อนหน้านี้นะครับมันก็ชนไปที่6 7 8แต่ว่าสูตรพวกนั้นนะครับสูตรพวกนั้นมันก็เข้าหลุดๆนะครับมันไม่มาตรฐานมันบ่มาตรฐานคือสูตรนี้นะครับสูตรนี้เป็นสูตรมาตรฐานการันตีได้เข้าใส่มาเกือบสี่โอ้หลายงวดแล้วนะครับเราใช้สูตรนี้มาตั้งแต่โอ้ยประมาณ5 6 7งวดตั้งแต่703เลยนะครับเนาะ นี่นะครับ703 6 6 9แต่ว่ามันเป็นอย่างตีเรามาสะดุดงวดนี้มันเป็นอย่างตีป๊าดตัวมันมาส้นกันมาหลายแต่ว่าสันว่าคุณจะได้สิเฮ็ดได้เลขอีหยังนะครับเลขคนละทีบละแดนนี่นะครับเวลานี่ผลการประมวลผลนะครับการประมวลผลของเงาเนี่ยเลขคนละทีบแต่ว่าทำไมมันชนกันเยอะจังเลยนะครับเนาะอันนี้ชนเกือบทุกตัวเลยนะครับเนาะนี่นะครับลวก4เนี่ย4ก็มีนะครับ5 6 7 8 9 9มีนะครับ0ก็มีนะครับเนาะ4 4 5 6 7 8 9 0ชนหมดทุกตัวเลยบานงวดนี้ก็มาชน6ตัวงวดนี้ก็มาชน6ตัวเฮาก็เลยพักไว้เพราะว่ามันชนเยอะนะครับเนาะบานมาหอดงวดนี้บานนี่นะครับมันชนหน่อยโต4ตัวเฮาเลยมาจับเอามันไม่เข้านะครับมันไปเข้าหลักหน่วยตัวนี้ถือว่านี่ตัวนี้แล้วว่าตัวนี้ก็ยังเข้าอยู่นะครับถ้าตัวนี้นะครับมันก็หลุดไปนะครับหลุดไปแล้วก็เทียบชนแล้วบ่มานะครับเนาะงวดนี้มันก็ชนไป6ตัวถ้าเฮาจับเด่นนะครับเพื่อนถ้าเราจับเด่นตัวนี้นะครับเพราะว่าเลขมันสิไปที่ตัวนี้นะครับถ้ามันชนนะครับเลข3มันบ่มีอยู่นี่นะครับเนาะถ้าชนเลข3ตัวนี้นะครับเลข3ตัวนี้มันไม่มีในหลัก10นะครับมันไปมีอยู่ในหลักหน่วยเพราะฉะนั้น เลขในสูตรนี้ถ้าเฮาสิจับนะครับถ้าเราจะจับเอาเลขมันจะไปที่ นะครับ เฮาก็สิจับเอาเป็นที่ตัวคู่คี่เลยนะครับมันก็จะไปที่5นะครับ7 9นะครับเนาะถ้าเฮาจับเอาแล้วเลข5กับเลข4ชนนะครับชนแล้วตัวนี้นะครับเนาะชนตัวนี้ถ้าเฮาสิจับเอาคักๆนะครับเพื่อนๆถ้าเราจะจับเอาจริงๆเลยเฮาก็สิจับเอาที่เลข5นะครับเพราะว่าเลข5นี้ตัวนี้นะครับมันจะมาชนตัวนี้นะครับเลข5จะมาชนตัวนี้แล้วทีนี้นะครับเพื่อนๆเนาะ ถ้าเลขนะครับเนาะเลข9นะครับเลข9ตัวนี้ก็ชนมานะครับถ้าเลข9ตัวนี้นะครับเนาะ เลข9ตัวนี้มันไปชนในเลขเด่นนะครับเนาะมันไปชนในเลขเด่นในสูตรที่มันชนมาแต่ว่าตัวนี้มันก็เพียงเข้าไปในหลักร้อยเพียงงวดเดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆในเลขสูตร3ตัวนะครับเนาะสูตร3ตัวชนมานี่นะครับเพื่อนๆสูตร3ตัวชนมานะครับ ในเลขสูตรนี้นะครับเนาะก็คือสูตรนี้นะครับเดินมาตั้งแต่ปีใหม่มกราเช่นเดียวกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับเดินมาแต่ปีใหม่มกราชนตัวใดมาตัวนั้นคือกันตัวนี้ก็ได้เนาะนะครับชน8มา8ชน7มา7นะครับชน0มา0ชน6มา6ชน1กับ8 1กับ8มาชน1กับ9 1กับ9มาชน2กับ4 2กับ4มานะครับเนาะเนี่ยก็ชน2 2มานะครับชนไม่ชนจับคู่กันมาเลยนะครับอันนี้ชน7เลข7มา <coughs> ชน7กับเลข7มาอีกอันนี้ชนกับ5นะชน5กับ0 5กับ0มาเลยอันนี้ก็ชน9นะครับเลข9ก็มานะครับอันนี้ชน3เลข3ก็มาชน8กับ8กับ3จับคู่กันมาเลยนะครับชน2เลข2ก็มานะครับในสูตรนี้เดินดีเดินยาวต่อเนื่องนะครับแล้วก็นี่ชน3เลข3มาไม่ชนจับคู่กันมาเลย0 3เนาะอันนี้ชน7กับ7กับ9นะเลข9มานะครับชน6กับ8เลข6มาอันนี้ชน6ตัวเดียวเลข6มานะครับเนาะแล้วก็อันนี้ก็ชน8บ่ชนนะครับจับคู่กันมาเลย8 9นี่เนาะแล้วก็งวดนี้นะครับ2งวดนี้มันเข้าหลักร้อยนะครับเพื่อนเนาะ ในงวดนี้ไม่ได้เลข9ตัวนี้นะครับเลข9ตัวนี้เราก็จะกันเหมือนกันนะเราเข้ากับสิกันไว้กันนะครับกันไว้นะครับเพื่อนๆเนาะกันไว้เลขตัวนี้นะครับเนาะเราก็จะกันไว้ถ้าจะเข้ากันไว้นะครับเพื่อนเนาะเลข9ตัวนี้มันก็ชนมาในสูตรหลัก10นะครับมันชนมาในสูตรหลัก10ก็เป็น9นะครับเนาะ9นะครับเพื่อนๆเข้าสิจับเอาเลขแค่3ตัวนี้เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ5 7 9เพราะยังนะครับเพราะว่าเลข5นี่ชนเลข9ก็เด่นนะครับเนาะเลข5นี่ชนเลข9ก็เด่นเลข9ก็ชนมาแล้วก็เด่นพร้อมแล้วก็เลข5ตัวนี้ก็ชนมาในสูตร12สูตรนี่12สูตรนี้ไม่ได้ง่ายที่จะชนมาแบบนี้กว่าจะผ่านแต่ละด่านนะครับเพื่อนเนาะจะต้องเป็นเลขที่เด็ดที่สุดแล้วก็มั่นกับบ่เคยพลาดนะครับจากในงวดที่ผ่านมา1กับ9เลข9ก็มานะครับแต่ว่าเลข1เป็นตัวเด่นเลข9เป็นตัวรองในงวดที่ผ่านมางวดนี้เลข4เป็นตัวเด่นแล้วก็เลข5เป็นตัวรองเลข5ก็เข้าในสูตรคู่คี่ด้วยนะครับเพื่อนๆเนาะแล้วก็มาชนตัวนี้พร้อมนะ5กับ9นะครับเพราะฉะนั้นเลขตัวนี้5กับ9แต่สำหรับในหลักหน่วยนะครับเนาะสำหรับในหลักหน่วยนั่นนะครับในหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆในหลักหน่วยที่เราจับให้เพื่อนๆนะครับเนาะ นะครับเพื่อนๆหลักหน่วยที่เราจับให้เพื่อนๆนี้เราไปกากบาทเลข9เพราะว่าเลข9มันติดดับนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับในสูตรคู่คี่ของเรานั้นหลักหน่วยค่อนข้างที่จะแน่นนะครับเพื่อนๆเนาะมันก็จะมีเลขอยู่2ตัวที่มันเป็นเลขคู่ก็คือเลข3กับเลข9เท่านั้นนะครับเนาะเลข3กับเลข9เท่านั้นตามสูตรนี่เราจับมาหลายงวดแล้วมันก็ไม่พลาดนะครับไม่พลาดเพราะฉะนั้นเลขหลักหน่วยนี่นะครับมันก็ชนมา4นะครับ4ก็ชนมาใน12สูตรนะครับ4ชนมาใน12สูตรนี้นะครับในเลขเด่น12สูตรนี้นะครับเลข4มันก็ชนมานะครับเลข4ก็ชนมาเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็จะกันเลข4ไว้ด้วยนะครับเนาะกันเลข4ไปด้วยเพราะฉะนั้นเราก็จะวางเลข4นะครับวางเลข4เลข4ไปชนทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับเนาะหลัก10 6ตัวนี่นะครับมีเลข4นะครับเนาะนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆเราก็จะวางเลข4นะครับเพราะว่าเลข4มันก็ชนหลักหน่วยนํนะครับเนาะชนหลักหน่วยบนนะครับเนาะในเลขที่เราจับให้เพื่อนๆมานี่นะครับผมก็คือตัวนี้เนาะนี่มันมีเลข4อยู่ตรงนี้นะครับเลข4มันก็ชนมาถึง4ตัวนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็น3 4นะครับแล้วก็9เพราะว่า9นี่มันชนเด่นนะครับชนเด่นในเลขเด่นนะครับเพราะฉะนั้นเท่ากับเสียวเราเลข9ตัวนี้มันก็จะเป็น3นะครับ4แล้วก็9ในหลักหน่วยมันจะมี3ตัวนี้เท่านั้น นะครับเพื่อนๆแล้วก็6นะครับแล้วก็6เพราะว่าเลข6นี่มันก็ชนมา4ตัวนะครับ4ตัวนี่1 2 3 4นะครับ1 2 3 4นะครับผม1 2 3 4แต่เลข2มันก็ชนมาคือกันนะครับถ้าเราจะจับเอาเราก็จะจับเอาตัวที่นะครับแล้วมันก็เด่นไปที่เลข3เหมือนเดิมนะครับมันจะเด่นไปที่เลข3เพราะฉะนั้นเราจะวาง3นะครับ เลข3ค่อนข้างจะเด่นในหลักหน่วยนะครับเพื่อนๆเนาะเด่นในหลักหน่วยตัวที่ชนมาทั้ง4ตัวนี้เราก็จะจับเอา4ตัวนี้ตัวนี้ก็ติดเด่นก็ติดดับไปนะครับติดดับไปเนาะถ้ามันติดดับเราก็ให้ดับไปนะครับเนาะเพราะว่าเลข9นะครับติดดับในหลักหน่วยนะครับแล้วถ้าเลข9นะครับมันก็จะไปวางในหลัก10นะครับไปวางในหลัก10นะครับเพื่อนๆเนาะนะครับผมแล้วก็เลขตัวนี้นะครับเพื่อนๆของเฮาก็จะได้ไปตัวนี้นะครับเนาะได้ไปที่4กับ5แล้วถ้าเฮาจับเอานะครับเพื่อนมันก็จะได้ไปที่4 5 7 9นะครับเพื่อนๆเนาะ4นะครับ4 5 7 9เนาะนะครับ4 5 7 9นะครับในหลัก10จะได้4ตัวนี้เดี๋ยวเฮาจังค่อยสิมาจับให้เพื่อนๆใหม่นะครับเพื่อนเนาะเดี๋ยวในโค้งสุดท้ายนะครับเพื่อนๆเนาะในโค้งสุดท้ายเดี๋ยวเฮาสิมาคัดตัวนี้อีกไหมนะครับเพื่อนเนาะเพราะว่าเลขตัวนี้นะครับค่อนข้างที่สิมาแบบนี้นะครับ4กับ5นี่ตัวที่สำคัญที่สุดเลยนะ4กับ5เพราะว่าชน12สูตรนี้มานะครับเพื่อนๆมันมานะครับถ้ามันชนแล้วมันมาตัวนี้นะครับเฮาบ่ได้ลงเพื่อนๆเนาะเฮาบ่ลงเพื่อนๆในตัวนี้นะครับแล้ววันที่นี้สำหรับในคลิปนี้แอดเจียวเพียงสำนี้นะมาโดนแล้วนะครับเดี๋ยวเฮาจะมาสรุปโค้งสุดท้ายให้เพื่อนๆนะครับเลขตัวนี้มันเด่นไปที่4กับ5นะครับได้4กับ5นะครับเด่น4รอง5นะครับเพื่อนๆเนาะแล้วก็ชนในหลัก10บนนะครับเนาะเอาสำหรับคลิปนี้แอดเจียวไว้เพียงซ้ำนี้เดี๋ยวคลิปต่อไปเฮาจังมาเบิ่งกันใหม่นะครับเพื่อนๆเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ไว้เพียงซ้ำนี้เพราะว่ามาโดดแล้วนะครับเพื่อนเดี๋ยวมันสิยาวไปเนาะนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้กาซีล่านเพื่อนไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะในคลิปต่อไปเฮาจังมาสรุปโค้งสุดท้ายนะครับเพื่อนเฮาสิได้ฟันเป็นโตใดนะครับเพราะว่าเลขของเฮามันจะมาในแบบนี้นะครับเนาะนะครับเอานะครับผมสำหรับคลิปนี้จะมีเพียงซ้ำนี้ลาไปเลยนะครับเพื่อนเนาะสวัสดีครับ